ใน Colly-J Collagen ของเรานะครับไม่มีน้ำตาลเรียกว่าเป็น sugar free ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเรามีซูคราโรสแล้วก็ แอล ซี ซันเฟม เค เนี่ยให้สารความหวานแทนน้ำตาลแล้วก็เลียนแบบให้เป็นกลิ่นธรรมชาตินะครับ ถ้าทาน Colly-J Collagen ต่อเนื่องสักเจ็ดวันนะครับสิ่งที่สังเกตได้ก่อนคือผิวจะเรียบเนียนชุ่มชื่นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมติประมาณสักสองสัปดาห์เนี่ยเรื่องของริ้วรอยก็จะเริ่มจางลงผิวจะเริ่มสว่างกระจ่างใสนะครับรอยดำต่างๆก็จะดีขึ้นแต่ถ้าเกิดทานต่อเนื่องได้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับผิวจะมีเรื่องของความกระชับเพิ่มขึ้นแล้วก็ฟันเล็บผมสายตาจะแลดูสุขภาพดีขึ้นแต่ถ้าเกิดใครที่ต้องการผลลัพธ์เรื่องของการไขข้ออาการปวดอะไรต่างๆนะครับแนะนำว่าให้ทานต่อเนื่องอย่างน้อยประมาณสักสองเดือนเป็นต้นไปนะครับ การทานคอลลาเจนให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับแนะนำว่าให้ทานตอนที่ท้องเราว่างอยู่นะครับถ้าเกิดสมมติว่าเช้าตื่นมาทานได้เลยก็ได้หรือว่าถ้าเป็นหลังอาหารเช้าก็เว้นช่วงสักสองชั่วโมงหรือทานก่อนนอนก็ได้หรือหลังมื้อเย็นนะครับก็ทิ้งช่วงสองชั่วโมงเช่นกันเพราะว่าในช่วงระยะเวลานั้นนะครับมันจะไม่มีการรบกวนการทำงานของกระเพาะทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถดูดซึมคอลลาเจนไปใช้งานได้อย่างเต็มที่นะครับ ใน Colly-J Collagen ของเรานะครับหนึ่งซองจะมีคอลลาเจนผสมอยู่ประมาณ ห้าพัน มิลลิกรัมนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ hydrolyzed collagen tripeptide นะครับหรือเป็นคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกช่วยทำให้ผิวยกกระชับสดใสนะครับแล้วก็มีความยืดหยุ่นด้วยนอกจากนั้นเนี่ยยังมีส่วนผสมของ ceramide นะครับทำให้ผิวกระจ่างใสยับยั้งการเกิดฝ้าจุดด่างดำผิวแห้งแตกง่ายรอยตีนกาแล้วก็ยังมีเรื่องของกลูตาไทโอนนะครับช่วยต้านอนุมูลอิสระยับยั้งการสร้างเม็ดสีให้กับบริเวณผิวของเรานะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของโคเอนไซม์ คิว เท็น เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับชะลอการเสื่อมของเซลล์ในร่างกายช่วยเรื่องของการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจรวมถึงความดันโลหิตนะครับในผู้ที่มีความดันโลหิตสูงก็จะลดลงเช่นกันแล้วก็ยังมีของ zinc aminosalicylate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลดการเกิด แล้วการเกิดสิวแล้วก็อาการอักเสบต่างๆของร่างกายนะครับ สำหรับ hydrolyzed collagen tripeptide นะครับหรือว่า tripeptide fish collagen เนี่ยเป็นคอลลาเจนที่สกัดมาจากปลาทะเลน้ำลึกแล้วก็การสกัดเนี่ยครับเขาย่อยสลายคอลลาเจนเนี่ยให้มีอนุภาคที่เล็กมากๆนะครับทำให้สามารถเนี่ยดูดซึมได้ง่ายกว่าคอลลาเจนทั่วไปประมาณ สามถึงสี่ เท่าด้วยและทำไมถึงต้องเป็นคอลลาเจนที่มาจากปลาเนื่องจากว่าโครงสร้างของคอลลาเจนที่มาจากปลาทะเลน้ำลึกเนี่ยมันมีโครงสร้างคล้ายกับคอลลาเจนของของมนุษย์ของเราเองนะครับแล้วก็ทำให้มันสอดคล้องต่อการดูดซึมอะไรต่างๆใช้งานได้จริงได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ ทำไมถึงต้องเป็นการทานเข้าไป ซึ่งการทานคอลลาเจนเข้าไปเนี่ยมันจะดูดซึมทางกระเพาะอาหารเนี่ยได้ดีกว่าการดูดซึมเข้าไปทางผิวอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราหมั่นเติมคอลลาเจนเข้าไปในร่างกายด้วยการกินเข้าไปอย่างสม่ำเสมอเนี่ยจะทำให้มีการ เติมเต็มคอลลาเจนนะครับใต้ชั้นผิวสร้างเนื้อเยื่อสร้างอะไรต่างๆทำให้ผิวเนี่ยแข็งแรงขึ้นดูอ่อนเยาว์กว่าวัยไปหลายปี แล้วก็ทำให้ผิวชุ่มชื่นอะไรต่างๆทำให้โครงสร้างร่างกายดี ป้องกันร่างกายจาก อุบัติเหตุหรือการกระทบกระทั่งจากภายนอกร่างกายประมาณนี้นะครับทำนั้นเนี่ยเราเลยเลือกไตรเปปไทด์ จากปลาทะเลน้ำลึกเพราะคุณสมบัติเหล่านี้นะครับ ปกติแล้วนะครับสำหรับคนที่ทานคอลลาเจนเนี่ยเราจะต้องทานวิตามินซีควบคู่ไปด้วยนะครับเพราะว่าตัวคอลลาเจนเนี่ยจะต้องใช้วิตามินซีในการฟื้นฟูร่างกายอะไรต่างๆเนี่ยทีนี้ถ้าเกิดปกติแล้วเนี่ยเราต้องซื้อคอลลาเจนต่างหากแล้วก็ไปซื้อวิตามินซีซื้อสองต่อแบบเนี้ยนะครับก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยจ่ายตังค์สองรอบนะครับแล้วก็ซึ่งถ้ามันมันมันดูดซึมย่อยสลายพร้อมกันได้ง่ายเนี่ยมันก็จะเป็นผลดีไปแต่บางคนอาจจะเคยเจอเคสแบบนี้ซื้อวิตามินซีแยกต่างหากแล้ววิตามินซีที่กินเข้าไปเนี่ยมันย่อยสลายไม่ทันการดูดซึมของคอลลาเจนก็ไม่มีผลเลยกินคอลลาเจนวิตามินซีเข้าไปไม่ได้ช่วยอะไรนะครับแต่ว่าสำหรับคอลลาเจนคอลลาเจนของเราเนี่ยในนี้มีวิตามินซีผสมไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถซื้อทีเดียวแล้วก็กินพร้อมกันแล้วก็ใช้ไปดูดซึมซ่อมแซมส่วนต่างของร่างกายได้เลยนะครับซึ่งวิตามินซีที่มีอยู่ในคอลลาเจนคอลลาเจนของเราเนี่ยก็ผมแค่ยกแค่บางส่วนมาแล้วกันนะครับก็จะมีเรื่องของไลโคปีนไลโคปีนนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยป้องกันการเสื่อมสภาพของเซลล์นะครับฆ่าเชื้อราแบคทีเรียทำให้ผิวเรียบเนียนแล้วก็ละเอียดปรับสมดุลผิวป้องกันการสูญเสียน้ำลดการทำงานเม็ดสีเมลานินในชั้นผิวด้วยนะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของ acerola cherry extract นะครับเป็นสารต้านอนุมูลอิสระให้ผิวผ่องใสมีวิตามินซีมากกว่าส้มเนี่ยถึงประมาณห้าสิบเท่าเลยทีเดียวแล้วก็ยังมีเรื่องของ sea buckthorn berry นะครับอันนี้จะช่วยเรื่องของการกระตุ้นการผลัดเซลล์ของผิวแล้วก็การสร้างเซลล์ผิวใหม่นะครับตอบโจทย์คนที่อยากมีผิวพรรณอ่อนเยาว์จากภายในสู่ภายนอกรวมไปด้วยวิตามินซีวิตามินอีแคโรทีนเอ่อแคโรทีนฟีนอลนะครับแล้วก็ไลโคพีนด้วยเช่นกันแล้วก็ยังมีเรื่องของ pomegranate extract powder นะครับหรือเป็นเป็นผงสกัดมาจากทับทิมนี่แหละนะครับก็อุดมไปด้วยสารกลุ่มโพลีฟีนอลนะครับช่วยต้านอนุมูลอิสระได้อย่างดีเยี่ยมแล้วก็สร้างคอลลาเจนในใต้ชั้นผิวหนังกำพร้ามีประสิทธิภาพในการลดเลือนริ้วรอยมีวิตามินซีสูงมากนะครับแล้วก็ช่วยรักษาผิวแห้งผิวแตกลายหรือผิวไหม้จากแดดนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของ melon powder ซึ่งตรงนี้เขาจะมีสารตัวหนึ่งที่เรียกว่า เอส โอ ดี นะครับเป็นเมลอนสายพันธุ์พิเศษจากสายพันธุ์พิเศษจากประเทศฝรั่งเศสเลยแล้วก็ยังมีเรื่องสมัครเรื่องของต้านอนุมูลอิสระนะครับคือสามารถรีไซเคิลได้ที่ตับแล้วก็นำกลับมาใช้ในการจัดการอนุมูลอิสระได้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของ Grape Seed Extract ซึ่งก็จะมีสาร Resveratrol นะครับช่วยบำรุงผิว ชะลอความเสื่อมของเซลล์อันเป็นสาเหตุของโรคต่างๆนะครับด้วยการเสริมสร้างคอลลาเจนเนี่ยใต้ผิวหนังของเราแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายแล้วก็ยังมี Rose Hip Attack นะครับช่วยชะลอความแก่การเกิดริ้วรอยนะครับสมานแผลให้หายเร็วขึ้นแล้วก็กระชับผิวทำให้ผิวเนี่ยดูอ่อนกว่าวัยแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำไว้คือเป็นลิ้นจี่ ลิ้นจี่นะครับ Seed Extract นะครับก็จะช่วยการยับยั้งนะครับเอนไซม์ที่สามารถทำลายพวกโปรตีนคอลลาเจนอิลาสตินแล้วก็กรดไฮยาไฮยาลูโรนิกนะครับช่วยรักษาความเต่งตึงผิวคุณให้ชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลานะครับ สำหรับคุณสมบัติของ Colly-J Collagen นะครับสรุปให้เป็นแบบประเด็นชัดๆเลยนะหลักๆอยู่ประมาณสี่เรื่องเด่นๆเลยคือว่าเรื่องแรกเนี่ยจะช่วยบำรุงเรื่องของเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะนะครับป้องกันการเกิดปัญหาผมร่วงผมบางนะครับผมแตกปลายนะครับกระตุ้นให้ร่างกายผลิตโปรตีนไฟเบอร์มากขึ้น ฟื้นฟูสภาพหนังศีรษะทำให้ผมหนาขึ้นแข็งแรงมากขึ้นนะครับไม่ขาดร่วงง่ายเส้นผมดกดำเงางามนุ่มลื่นมีน้ำหนักเส้นผมเป็นประกายอยู่เสมอนะครับแล้วก็ส่วนมันจะเป็นเรื่องของเล็บนะครับทำให้เล็บแข็งแรงขึ้นลดการเปราะบางไม่ฉีกง่ายรากเล็บแน่นแข็งแรงนะครับแล้วก็กระตุ้นการไหลเวียนโลหิตเนี่ยไปเลี้ยงรากเล็บด้วยแล้วก็เพิ่มคอลลาเจนให้กับบริเวณเล็บของเรานะครับทำให้เล็บเนี่ยยาวเร็วขึ้นลดอาการอักเสบของเล็บเล็บดูสุขภาพดีนะครับดูอมชมพูดูอิ่มน้ำประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของผิวพรรณนะครับฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ให้กระจ่างใสไม่หยาบกร้านนะครับลดการเกิดริ้วรอยช่วยทำให้ผิวที่หย่อนคล้อยเนี่ยมันให้ ทำให้ผิวหย่อนคล้อยเนี่ยครับเกิดการกระชับเต่งตึงขึ้นลดความหมองคล้ำของจุดด่างดำต่างๆนะครับช่วยลดฝ้ากระรอยแผลเป็นแล้วก็การเกิดสิวนะครับรวมถึงจะเป็นเรื่องของการเพิ่มคอลลาเจนในผิวด้วยนะครับส่วนเรื่องของไขข้ออะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีเรื่องของลดอาการข้ออักเสบเรื้อรังนะครับช่วยลดอาการรูมาตอยด์เกาต์ปวดตามไขข้อนะครับอาการเสื่อมของไขข้อกระดูกป้องกันการสูญเสียมวลของกระดูกจากการที่มีอายุมากขึ้นนะครับบรรเทาอาการเจ็บเสียดตามไขข้อแล้วก็ปรับสมดุลน้ำหล่อเลี้ยงไขข้อเนี่ยให้มันเคลื่อนไหวได้ดีมากขึ้นนะครับ Colly-J Collagen ของเรานะครับก็มีเลขอย.เรียบร้อยนะครับก็คือเลข หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง แปด นะครับแล้วก็สามารถตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ขององค์การอาหารและยานะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ ดี เอ ดอท เอ็ม โอ พี เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับก็เข้าไปตรวจสอบได้เลยก็จะมีเลขขึ้นมาจดแจ้งอะไรชัดเจนเรียบร้อยนะครับ รสชาติเหรอครับก็ เป็นหวานอมเปรี้ยวเป็นแบบผลไม้เบอร์รี่รวมๆกันมาหลายๆชนิดนะครับ หวานอมเปรี้ยวอร่อยไม่คาวทานง่ายซึ่งพอมันไม่คาวแล้วมันทานง่ายเนี่ยมันทำให้หลายๆคนเนี่ยครับสามารถทานต่อได้จนเกิดผลลัพธ์เพราะว่าต้องต้องบอกแบบนี้ก่อนคือถ้าเกิดสมมติเรื่องเรื่องของมิลลิกรัมคอลลาเจนหรือเรื่องของส่วนผสมเยอะแยะอะไรมากมายเนี่ยตัวนี้อาจจะไม่ได้สู้เท่าแต่ว่า รสชาติที่มันทานง่ายเนี่ยครับมันสามารถทำให้คนที่ทานจริงๆอ่ะทานต่อได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะมันไม่คาวทานจนเกิดผลลัพธ์ได้นั่นเองนะครับ หนึ่งกล่องก็มีทั้งหมด สิบซองนะครับถ้าเกิดเราทานวันละหนึ่งซองเนี่ยเราก็ทานได้ถึงสิบวันเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าอยู่ สำหรับราคาใช่ไหมครับก็ แนะนำว่าคือเรากินถ้าเราต้องการกินคอลลาเจนจริงๆจนเกิดผลลัพธ์นะครับคือหนึ่งกล่องมันก็มีแค่สิบซองเองคุณอาจจะทานได้แค่ห้าวันหรือสิบวันถ้าเกิดเราทานวันละแบบซองนะ จากที่ขายขายกันมาแล้วกันนะครับปกติขายลูกค้าห้ากล่องเนี่ยเอาแบบราคาลูกค้าเลยนะเฉลี่ยต่อการทานคอลลาเจนคอลลาเจคอลลาเจนของเราครั้งนึงเนี่ยประมาณสามสิบกว่าบาทเองถ้าเกิดซื้อที่จะแบบแปลว่าเป็นเป็นเป็นยกไปเลยห้ากล่องอะไรแบบนี้นะครับก็มันเป็นตามหลักกลไกการตลาดเลยซื้อเยอะก็ได้ราคาที่ถูกกว่าแล้วก็ทานต่อเนื่องมันก็จะคุ้มกว่าซึ่งคนที่จะทานแล้วเกิดผลลัพธ์จริงๆเขาต้องทานต่อเนื่องในประมาณอย่างน้อยสักเดือนสองเดือนอะไรอยู่แล้วก็แนะนำว่าให้ซื้อทีละห้ากล่องหกกล่องดีกว่าซื้อทีละกล่องสองกล่องนะครับประมาณนี้เพื่อความคุ้มค่าของลูกค้าเอง จบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหา Q and A Colly-J Collagen ของเรานะครับก็คิดว่าน่าจะรวบรวมมาให้ค่อนข้างที่จะครบถ้วนแล้วล่ะนะครับแล้วก็อยากให้เราเนี่ยกด Subscribe กดแชร์หรือคอมเมนต์อะไรไว้หน่อยก็ได้กดติดตามไว้ก็ดีนะครับเพราะว่าหลังจากนี้จะมีคลิปรีวิวใหม่ๆหรือ Q and A สินค้าอื่นตามมาจะได้ไม่พลาดสักคลิปเลยหลังจากนี้นะครับ Subscribe ด้วยนะครับ